สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง
โอ้วันนี้
อ่างอ่าง
ห่างหายไปนาน
<laughs> ครับมันหนาว
ฮะ
หนาวเกี่ยวกันไหม
ครับไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเนาะมันเทศกาลอะไรนะปีใหม่
นะฮะ ใช่
อะไรเงี้ยมันก็ คนอยากได้ของขวัญของฝากโอ้โหขอบคุณมากๆเลยฮะที่นึกถึงเราเป็นของฝาก
อ่า ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ฮะ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่นึกถึง
ใช่
สโตร์ลำโพงออนไลน์ฮะหยิบไปเป็นของขวัญของฝาก
ใช่ครับ
นะฮะ
นะ ครับผม
ก็ถือว่าโอ้โหอยากให้ปีใหม่ทุกวันเลยพี่ช้าง
<laughs> ก็หวังว่าทุกท่านนะครับก็ไม่ผิดหวังกับตัวผลิตภัณฑ์ที่เราได้
ครับผม
จำหน่ายออกไปนะฮะ
ใช่ฮะ
วันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ลำโพงนะแต่ว่า
แน่นอน ครับ ก็ด้วยกันนะฟังเพลงสนุกสนานเฮฮา
ใช่ครับนะฮะ
ครับ
คือวันนี้เนี่ยที่มาพูดถึงก็คือคอนเซปต์เราก็คือผลิตภัณฑ์ที่เน้นในเรื่องของการใช้งานที่ง่ายๆใช่ครับ
ไร้สายบลูทูธสมาร์ทสมาร์ทอะไรอย่างนี้นะฮะ
นะฮะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของทุกๆคนนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าวันนี้ Entertainment เนี่ยมันอยู่ในมือเราแล้ว
ใช่ครับไม่ต้องอยู่บ้านนะฮะ
นะฮะ ก็ ใช่อดไม่ได้ที่จะเอาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าคุณภาพนั้นระดับโลกเลยนะถ้าถ้าพูดถึงยี่ห้อนะครับ
ฮะ ใช่ใช่ครับ ครับผม
นะฮะวันนี้มาก็คือมีหูฟัง
หูฮะหูก็ไม่ฟังนะพี่ช้าง
ใช่นะฮะคันหูคืออะไร
ฮะ ฮะก็
คันหู
ก็เกาหูครับ
ก้าเกาหูนะฮะวันนี้มี หูฟังที่เชื่อมต่อแบบบลูทูธคุณภาพเบสเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมาก
เบสที่ลงตัวกำลังดีเบสอร่อย
ใช่ ฮะครับผมเหมาะ
ฮะ บอกอย่างนั้นเลย
ใช่ครับเหมาะเจาะนะครับ
ครับ
ตกหลุมก็ไม่ก็ไม่เป็นไร
ฮะเหมาะเจาะเจาะได้ไปหลุมใช่ไหมเลยตกเลย
นะ นะ นะฮะ
ฮะ
อันนี้เข้าเรื่องกันเลยก็คือ
ครับ
ยี่ห้อที่จะพูดถึงก็คือ Velodyne
Velodyne
นะครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าเป็นยี่ห้อของอเมริกาอเมริกันตัวจริง
ครับ นะฮะ
นะฮะ
Velodyne
ฮะ
มีประวัติสักย่อๆไหมพีเตอร์ลองอธิบายฝอยให้กับท่านผู้ชมฟังหน่อยสิฮะ
ก็คร่าวๆนะฮะก็คือถ้าใครเล่นเครื่องเสียงพวกชุด
ครับ
home theater อะไรพวกนี้ ชุดซับวูเฟอร์ของ Velodyne เนี่ย
ฮะ
ติดอันดับต้นๆของโลกเลย
ใช่ครับ
นะฮะประวัติความเป็นมาของเขาก็ไม่ธรรมดาถือว่าเป็นลำโพงที่ผมอ่านประวัติดูที่ว่ามาแรงนะฮะคือเรียกว่าอะไรอะประวัติน้อยแต่ว่าคุณภาพเนี่ย
ฮะ
แซงแซงแซงคนที่มีประวัติเยอะประมาณนั้นนะฮะมาแรงมากนะครับ
ใช่ เอาง่ายๆผมจำกัดความครับ
ชนะ เรียกว่า award เยอะๆฮะประมาณนั้น
ใช่ เขาคือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการทำตู้ซับเบสนะตู้เบสนั่นแหละ
ครับผม ใช่ฮะ
นะครับผมนะฮะ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยจากประสบการณ์ทั้งหลายทั้งปวงของเขาเนี่ยนะครับก็ได้เอาลงมาใส่ในหูฟังของเขาด้วย
ครับผม
นะเพราะฉะนั้น ทุกท่านที่คาดหวังเรื่องเบสคือต้องบอกว่า ไม่ใช่เบสแบบเขาเรียกอะไรครับเป็นเบสที่เพราะนะครับ ไม่ใช่เบสแบบ
ใช่ใช่ครับเป็นเบสที่คุณภาพ
แบบ ครับ
ไม่ใช่ว่าดังกระหึ่มแบบโอ้สะใจไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
เออใช่ครับนะฮะ
ก็คือคุณภาพเบสที่มันลงตัวว่าเบสอร่อยเป็นยังไง
ใช่ครับ
นะฮะ
นะฮะ หยิบลงมาใส่ในหูฟังของ Velodyne แล้ว วันนี้จะพูดถึงก็คือรุ่น vFree
ครับผม vFree ก็เรียกว่าเป็น
นะฮะ
เรียกว่าเป็นหูฟังแบบ on ear
ครับผม
นะฮะ on ear คือแปะอยู่บนหูนั่นแหละ
นะฮะ ใช่ครับผม
นะครับผมก็มาดูกันดีกว่าพี่ช้าง
ครับเปิดเลยฮะ
ครับก็สำรวจกล่องเลยครับพี่ช้าง
นะครับผม อ่าครับผม
โฟกัสทันไหมฮะ
นะฮะทานนะอ่า
ก็ แน่นอนมาด้วยบลูทูธแล้วก็มีนี่เลยฮะพี่ช้าง เอพีที
เอใช่ครับ
เอ พี ที เอ็กซ์ ก็คือเรียกว่า
การ
lossless Bluetooth แล้วกัน
ใช่ครับผมนะฮะ
นะครับ ก็ด้วยฟังก์ชันนี้ข้างในมีอะไรมาดูดิพี่ช้าง
ใช่ครับผม
ขออนุญาตเปิดนะฮะ
นะฮะเปิดเลยฮะ เปิดเลยฮะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณเรียกว่าผู้มีอุปการคุณนะ
ฮะ
ที่ให้ตัว demo มานะครับก็ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นโบชัวเป็น
ใช่
gasket
เป็น skin มันนะฮะเป็น cover นั่นแหละ
skin นะฮะ ใช่ครับสำหรับตกแต่งให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ได้นะฮะนี่คือขายแยก
นะครับ ใช่ครับนะฮะ อันนี้ขายแยกนะ อธิบายให้ฟังก่อน แต่ว่ามีลายต่างๆอย่างนี้แหละนะครับสำหรับ
ครับผม ครับผม ฮะ
คนที่ชื่นชอบว่าเฮ้ยอยากเปลี่ยนบ้าง อยากให้มันดูมีสีสันนะ
ครับผมอ่ะอ่ะโอเควางไว้ฮะ
นะครับ นะฮะ โอเค
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ฮะพี่ช้าง
ฮะ
ผมไม่ต้องห่วงเรื่องภาษานะฮะ
ครับ
มีแข็งอยู่แผ่นเดียว
อ่า
แมนนวลมีแค่นี้
แมนนวลฮะ ใช่ครับผม
แผ่นเดียวหน้าเดียวจบ
ฮะ
ไม่ต้องอะไรมากนะครับ
เปิดเข้ามาจะเห็นนะฮะ นี่ฮะตัวหูฟัง
ครับผมเข้ามาก็จะมีตัวหูฟังแล้วก็มีตัวนี้ผมสำรวจนี่เลยฮะ
อ่า
Velodyne ฮะผม
ครับผม
นึกถึง Velodyne ผมนึกถึงเรื่อง Star Wars อะไรไม่รู้
อ่าอะไรฮะ
อะไรเงี้ยคำไดๆอะไรเจไดอะไรเงี้ย
อ๋อเจไดนะ โอ้โห
ฮะ เป็นไงฮะก้าวไกล
นะ ฮะ
ก็ตัวนี้ฮะจะมาด้วยอย่างนี้เลยพี่ช้างไมโคร ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟนะครับผมแล้วก็ตัวนี้คือถ้าแบบไม่อยากฟังบลูทูธจะเสียบสายก็มีสายให้
ครับผม มีสายให้นะครับ
นะครับแต่สายคือถ้าเสียบสายรับโทรศัพท์ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้นะ
รับได้เฉพาะบลูทูธนะครับอีกนิดนะฮะ
ครับผม
นี่ฮะไม่หมดครับ
นี่
ฮะ
มีถุง
ใส่ถุงกลับบ้านได้ฮะ
ใช่ครับ มีถุงให้นะครับ
ครับผมใส่ถุงกลับบ้านได้นะครับมีถุงใส่ฮะ
นะฮะ นะครับผม
ก็นี่เป็นเรียกว่าแบบอะไรนะ ผ้าปักเนาะไม่ใช่สกินฮะ
ใช่ครับ
Velodyne สวยงาม
นะฮะเป็นผ้าปักนะครับ นะฮะทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ
ครับผม ฮะใส่ก็นี่ฮะ
เนี่ยฮะ
ยุ้มได้ฮะ
ใช่ งุ้ม
งุ้ม <laughs> รูดได้ฮะ
<laughs> นะครับ ก็ อ่ะ มาพูดถึงตัวหูฟังกันเลยดีกว่านะครับ
ครับผมอาหยิบขึ้นมาเลยพี่ช้าง
นี่ครับ vFree ของเราก็คือเป็นหูฟังแบบครอบหัวแบบ
ฮะ
on ear
on ear นะฮะ
นะครับ Material ภาพรวมก็คือเป็นพลาสติก
ล็อก พลาสติกฮะ
เกรดพรีเมียมที่เป็นแบบ gloss นะฮะ glossy นะ
high high gloss ตัวนี้ รู้สึกว่าเวอร์ชั่นจะมาสามสีนะครับมีสี
high gloss นะ ครับ
ขาว
ขาว
ดำแล้วก็สีบรอนซ์ silver
แล้ว silver ครับผมนะฮะ
ครับผม ตัวนี้นะลักษณะการออกมาออกแบบมาถือว่าการพับเก็บนะพี่ช้างดูฮะ
เนี่ยฮะ
แล้วใส่กระเป๋า
ใช่ครับ
ฮะมัน เก็บง่ายนะฮะ
ลง ฮะเก็บง่ายนะครับใช่ครับ
ถือได้ได้ในมือเดียวนะครับ ฮะนี่ผมกางออกมานะครับสำรวจด้านข้างฮะด้านบนก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์ของ
ฮะ
Velodyne ตัว V นะฮะ V อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ นะฮะ
นะครับ
<coughs>
ส่วนด้านข้างฮะสำรวจด้านข้างจะเห็นว่ามีซอกแซกอะไรแบบดีไซน์ดูรูปรูปทรงของพี่ช้าง
ฮะ โฉบเฉี่ยวนะ
ผมว่ามัน ใช่ฮะ
ไม่เทอะทะ
ฮะ
นะครับผม
ก็เหมือนอวตารเลยฮะ
เออ
อวตารฮะอะไรเงี้ย
ฮะใช่ฮะมันดูดูแหมมันดูอ่า
ฮะ เหมือนใบหูอวตาร
ฮะใช่ครับ
สองฝั่งนะฮะลงตัวแล้วก็นี่ครับตรงก้านมันพี่ช้างก็จะมีเรียกว่าเป็นฟองน้ำนะ
นะฮะ ครับผม
หุ้มด้วยหนังไวนิลนะฮะหุ้มกระชับใช้ได้
ฮะ นุ่มเลยนะฮะ
นะครับผมแล้วก็ตัวหูฟังนะครับปรับมุมองศาให้เข้ากับ
ครับ ขยับได้
ขยับได้ให้เข้ากับหูเรา
นะใช่ครับผมจังหวะที่เราอยากจะขยับให้มันเออให้เข้ากับหู
นะครับก็ ใช่บางทีคน กามเล็กกามใหญ่
อ่านะฮะ
ฮะคนบ้ากามฮะกามเยอะเหลือเกินนี้ก็ถ่างออกได้อะไรเงี้ยฮะ
ครับผม เออ นะฮะครับผม
ถ้าคนกามเล็กก็แคบเข้าไปได้อันนี้ก็ปรับระยะได้สองฝั่งนะฮะ
อ่า เนี่ยนี่ครับปรับระยะได้นะครับ
ครับผม
นะฮะ
นี่นะ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบ on ear ก็ diameter ของเขาอยู่ที่ประมาณสี่สิบมิล
น่านะครับผม
นะครับ
diameter ของอะไรพีเตอร์
ของตัว driver ข้างในตัวลำโพง
driver นะครับผมนะฮะ
นะครับ ก็เรียกว่าเป็นแบบ on ear นะฮะทีนี้เรามาดูปุ่ม
ครับผม
control พี่ช้าง
ฮะ
นะครับปุ่ม control เขาดีไซน์มาแบบลึกลับซับซ้อน
อยู่ด้านไหนฮะปุ่ม control
อยู่ด้านขวาฮะ
ด้านขวานะฮะ
อันนี้ด้านซ้ายฮะปุ่ม control อยู่ด้านขวานะครับ
นะฮะ นะฮะ
ปุ่ม control ต่างๆเขาก็จะอยู่ในซอกแซกที่เขาให้ไว้นี่เลยนะครับตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นปิดเปิดนะฮะปิดเปิดก็สำหรับ
ครับผม ครับ
pair บลูทูธก็กดกดค้างไว้
ครับ
นะฮะแล้วก็ตัวนี้คือ forward reverse นะฮะหัวท้ายนะครับสำหรับตัวนี้คือเล่นหยุด
ครับผม ฮะ
นะฮะหรือว่ารับโทรศัพท์
ครับผม
นะครับ
คือใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังอาจจะยังใช้งานอาจจะยังไม่ไม่ไม่ค่อยชินมือนะครับแต่สักพักก็เดี๋ยวผมเชื่อว่า
ใช่ครับ ฮะ
ไม่ไม่มีปัญหานะครับ
ใช่ส่วนตัวนี้ก็เรียกว่าเพิ่มเสียงลดเสียง
ครับผม
นะครับอีกฝั่งหนึ่งครับพี่ช้าง ฝั่งหนึ่ง อยู่ฝั่งนี้ฮะฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็น
ฮะนี่
input แบบ สามจุดห้า
ครับผม
เสียบสายเวลาฟังจากโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยนะฮะ
นะฮะ ครับ
แล้วก็ตัวนี้สำหรับชาร์จไฟแล้วก็นี่เป็น indicator บอกไฟว่าชาร์จถ้าแสดงชาร์จอยู่น้ำเงินคือชาร์จเต็ม
อ่า ครับผม ครับ
นะครับ
ระยะการใช้งานของแบตเตอรี่นี่อยู่ที่
สิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงนะฮะ
นะครับ
ระยะเวลาใช้ก็คือ หนึ่งจุดห้าชั่วโมงนะฮะ
ใช่ฮะตัวนี้มีความไวหรือว่า sensitive อยู่ที่ เก้าสิบแปด เดซิเบล
อ่า
ถือว่าความสูงความไวสูงใช้ได้นะฮะก็คือเหมือนกับว่าถ้ายิ่งสูงกว่านี้
ครับผม ฮะ
ยิ่งเปิดเบาๆก็ยิ่งดังพูดง่ายๆนะครับ
ใช่ครับผม
ก็เรียกว่าครบครัน
ฮะ
ส่วนเนื้อเสียงที่ฟังมาพี่ช้าง
อ่า แน่
ผมว่าเบสอร่อย
แน่นอนฮะ
ฮะ
ผมต้องบอกว่า Velodyne เนี่ยเป็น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 แบรนด์ที่ ถ้าจุดเด่นจริงๆก็คืออยู่ที่เสียงเบส
ใช่ครับเทียบกับหลายๆตัวที่ฟังมา
นะครับเสียงเบส ฮะ
หลายๆยี่ห้อแล้วกัน
ครับผม
นะครับที่ผ่านมาผมฟังว่าตัวนี้เบสอร่อยก็คือกำลังดี
ครับ
นะครับเพราะว่าบางตัวฟัง แรกๆเฮ้ยเสียงเบสสะใจนานไปรำคาญฮะ
ฮะ ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
คือต้องบอกว่าสมัยคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเอ่อคนฟังบ้านเราเนี่ยสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นลำโพงหรือหูฟังเนี่ยเวลาถามถามผมมาพี่ช้าง เอ่อเบสเยอะๆคือต้องบอกว่าผมอยากจะขออธิบายสั้นๆว่าจริงๆคำว่าเบสเยอะๆเนี่ยเราต้องดูด้วยครับว่ามันลงตัวกลมกล่อมหรือเปล่าคือบางที
ฮะ ครับผม ฮะ
ถ้าจะเอาเบสดังเข้าว่าบางทีฟังแล้วมันเลอะเทอะฮะมันน่าเบื่อนะครับ
ใช่ทีนี้ ส่วนรายละเอียดเสียงกลางสูงเนี่ยผมบอกว่าลงตัวกับเบสมากๆนะเบสเนี้ย่ถ้าเสียงร้องฟังลูกทุ่งอะไรเบสร้องเสียงเบสนี่ประคองหลังเสียงร้องเด่นเลย
ฮะ ใช ใช่ครับ
นะครับกลางสูงก็
ไม่แหลมไม่แหลมแทงหูนะครับ
กำลังดีไม่แหลมฮะ นะครับ
กลางแหลมนี่นวลเลยแหละคือ
ใช่แล้วก็ยังไงพี่ช้างผมฟังหลายๆแนว
คือพูด ฮะ
แมทหมดเลยฮะ
ใช่
บางตัวนี่ฟังได้เฉพาะบางแนวนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ค่อนข้างจะฟังได้กว้างหลายแนวนะครับ
ใช่ครับผมนะฮะคือต้องบอกว่านี่แหละฮะเราถึงวันนี้ถึงอยากจะเอามานำเสนอเพราะว่าตัว Velodyne เนี่ยอพอได้ฟังแล้วเนี่ยเราเรารู้เลยว่าอ๋อหูฟังที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีเนี่ย
ครับผม
มันไม่ใช่ว่าจะต้องเอาเบสดังแบบคือเยอะล้นเวอร์นะครับ
ฮะ
เนี่ยฮะมันกำลังลงตัวแล้วก็กลมกล่อมมากนะครับเสียงนะฮะ
ใช่ครับเท่าที่ผมสัมผัสมาลองฟังมาพี่ช้าง
ฮะ
ความแข็งของก้านกำลังดีฮะ
ครับ ไม่บีบไม่บีบไม่บีบหูเนาะ
ฮะ ไม่แข็งจนเกินไปนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าฟังนานแต่ว่าไม่ไม่ร้อนหูบางทีถ้าก้านมันแข็งอ่ะบางทีแบบ
ครับผม ฮะ
on ear ใช่ไหมฮะมันจะกดใบหูเราแนบกับเรียกว่าอะไรนะขมับปะ
ใช่ครับ ใช่
ฮะแล้วมันจะร้อนฮะ
กะโหลกหรือขมับ
ฮะกระโหลกฮะพอดีมันไม่ค่อยหนาฮะมันไม่ค่อยหนากระโหลกไม่ค่อยหนาก็ไม่ร้อนเท่าไหร่
สักอย่าง นะฮะ นะฮะ ใช่ครับ นะฮะ ครับผม
<laughs> โอเค
ก็ต้องบอกว่าตัว Velodyne เนี่ยนะครับต้องถามพีเตอร์ก่อนนะครับว่า
ครับ
มีทั้งหมดสามสีเมื่อกี้
ใช่
นะฮะ
ฮะแล้วก็ส่วน cover ก็ตามนี้เลยฮะ
อ่าใช่ครับ
ตัวนี้ก็สั่งซื้อได้ว่าชอบลายไหน
ใช่ครับแต่ตอนนี้คือคือก็จะมีอยู่บนเว็บก็คือมีตัว
นะครับ
standard นะครับก็คือสีดำสีขาวแล้วก็สี
ใช่ครับ
silver
silver ใช่ฮะ
แล้วก็การใช้งานเมื่อกี้ที่ผมบอกอาจจะอาจจะยังบางบางบางท่านถ้าซื้อไปแล้วอาจจะไม่แน่ใจเนี่ยมันมีคู่มือฮะ
ฮะ มีคู่มือครับ
คู่มือเมื่อกี้พี่เตอร์ไหนยกมาดูนะฮะเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ฮะ ฮะคู่มือฮะ
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
มือฮะคู่มือก็คือมือมือมือ
เนี่ยฮะคู่กับมือเลย
ครับคู่กับมือมือสองข้าง
นะฮะ อ่านะฮะเดี๋ยวถีบเลย
อันนี้ <laughs> อันนี้อันนี้มือเดียวนะฮะไม่ใช่คู่มือ
<laughs> นะฮะใช่ครับ
อันนี้คู่มือฮะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเนี่ยฮะมันมันใช้ไม่ยากเลยแต่อยากจะบอกว่าแนะนำนะครับสำหรับ
ครับ
Velodyne เพราะว่าเราฟังแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มมากๆครับนะฮะกับคุณภาพที่ที่ทุกคนต้องการนะครับ
ใช่ฮะยิ่ง ฮะ ยิ่ง burn ยิ่งอร่อยฮะ
ใช่ครับนะฮะ
ก็มีภาษาอังกฤษให้อ่านนะฮะว่าทำยังไงหนึ่งสองสามแต่ดูรูปก็โอเคแล้วฮะใช้ไม่ยากนะครับ
ใช่ครับนะฮะ
ก็ตัวนี้มีบริการแล้วที่สโตร์ลำโพงออนไลน์
ถูกต้องนะครับ
AppAccThai.Com
ครับผม
ราคาค่าตัวพี่ช้างฮะ
ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่
สักหน่อยนะฮะ
แปดพันเก้าร้อย บาท
ใช่ครับ
นะครับ
รับประกันหนึ่งปีนะฮะแล้วก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ถ้าใครอ่านหนังสือพวก
ใช่ฮะ
จี เอ็ม พวก What Hi-Fi ต่างๆฮะ
ฮะ
ยี่ห้อนี้เขาไปปรากฏในนิตยสารพวกนั้นแล้ว
ใช่ครับ
นะครับระดับเรียกว่าลูกค้าค่อนข้างจะระดับบนสักนิดนึง
ครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่มีงบประมาณอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยนะครับ
นะฮะ
Velodyne เป็นตัวเลือกที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับ
ถือว่าเป็นลำโพงน้องน้องใหม่ที่มาแรง
ฮะ
นะฮะคือ
หูฟังนะครับ
ใช่ใช่ก็คือไปกวาดรางวัลแบบ
นะฮะ
พวกที่อยู่อยู่แล้วฮะ
ใช่ฮะ
ตกที่นั่งลำบากนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้ไปกวาดรางวัลมาแทนเลย
ฮะ
เอาบอร์ดนี่เต็มเต็มตูดเลยฮะ
เออต้องต้องบอกว่าเนี่ยน่าสนใจมากสำหรับสำหรับตัว vFree ฮะ
ฮะ ใช่ครับเทคโนโลยีทุกวันนี้ฮะก็คืออย่าเผลอครับยี่ห้อไหนที่ว่าทำแบรนด์มานานสะสมประสบการณ์มานาน
ฮะ
นะฮะเทคโนโลยีมันมาถึงแล้วนะครับ
อันนี้เชื่อมต่อ กับสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยเนาะ
ใช่ครับที่เป็นบลูทูธนะครับบลูทูธ
นะครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็หลังจากนี้ไปก็สำหรับท่านที่ต้องการฟังเพลงจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าดู YouTube นะฮะ
ครับผม
กับหูอยากได้หูฟังดีๆเสียงเด่นๆเสียงแบบ match match แล้วก็ลงตัวเนี่ยต้องนี่เลยฮะ
ฮะ
Velodyne vFree ตัวนี้แหละนะครับไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับเวลาใช่เวลาแนบหัวเสียงข้างนอกก็ได้ยินบ้างนะฮะเวลามีคนเรียกมีอะไรไม่ถึงกับปิดสนิทนะฮะ
ฮะ ใช่ฮะ
เผื่อเหมือนในข่าวอะไรเงี้ยรถไฟมาอะไรไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะก็แต่ถ้าฟังอยู่ในบ้านอะไรกำลังดีฮะเวลาแม่เรียกหรือแฟนเรียกนะก็ได้ยินบ้าง
ครับผม ฮะ อ่าครับผมก็สำหรับท่านที่สนใจอยากเข้ามาฟังนะฮะแวะเข้ามาได้นะครับนะฮะ
นะครับ ใช่ครับลองมาแนบหูดูเตรียมเพลงมาเลยฮะ
ใช่เตรียมเพลงมาเลยฮะ
ครับผม
ครับผม
บางทีหาหาบางทีบางท่านบอกเฮ้ยเพลงพี่เตรียมไว้ก็เพราะๆทั้งนั้นนะสิอะไรเงี้ยเตรียมมาเลยฮะมาแชร์กัน
อ่า ฮะ ใช่ครับผมนะฮะ
นะครับ
โอเควันนี้
โอเค วันนี้ก็ฮะ
ก็อาจจะไม่มีบทเพลงอะไรมาบรรเลงเนาะเพราะว่ามันคือหูฟังนะฮะ
หูฟังอะ ครับ
เราก็ได้แค่มาเล่าสรรพคุณแล้วก็
ใช่ฮะ
จุดเด่นของตัวหูฟังนะครับ
ครับก็เล่าเท่าที่เราจะบรรยายเป็นคำพูดได้
ใช่นะครับนะฮะ
นะฮะถ้าอยากฟังก็ลองเข้ามาฟังดู
ใช่ครับแต่ถ้าสำหรับที่อยู่ต่างจังหวัดนะ
ครับผม อ่ะฟังเผื่อฮะซื้อเลย
ฟังเผื่อแล้วฮะสั่งได้ <laughs> ไม่ ต้อง
อ่ะ
อะไรเนี่ย
เอาเอาทำไงล่ะ
เรา เราไม่ใช่ hard sell นะ
อ่ะงั้นก็
สั่งเลยครับ
อันเหรออ่ะอยากฟังก็เข้ามาไม่ได้ว่าอะไร
อ่านะครับแต่ต้องบอกว่าเราเรากรองให้แล้วฮะเรามันมันผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาเราเป็นเรียบร้อยแล้ว
ครับผม อ่ะทะลุเลยเหรอฮะ
นะ
มาค้างอยู่เลย
นะก็ต้องบอกว่าคุ้มมากครับกับ Velodyne คือจริงๆแล้วลองเข้าไปดูเว็บไซต์ Velodyne ครับเราจะรู้ว่า Velodyne เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์
ฮะ
ที่ยอดเยี่ยมนะครับ
ครับผม
แบรนด์หนึ่งเลยนะฮะ
ใช่
ครับผมโอเควันนี้ก็
ฮะก็
ขออนุญาตจบ
สวัสดี
การรีวิวที่
ฮะ
ดูอาจจะไม่มีวนไปวนมานะผมก็ยังงงเลย
วนไปวนมา ครับผม
นะเอาเป็นว่ามันดีแล้วกันนะครับถ้าไม่ดีคงไม่เอามารีวิวให้ให้แน่ๆนะฮะ
ครับ ครับเตรียมตังค์เลยฮะครับผม
ครับผม โอเควันนี้
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ